ทั้งหลาย สำหรับในตอนนี้ ก็จะพูดต่อถึงเรื่องของพระเจ้าพรหมมหาราช และคณะบรรดาคนไทยทั้งหลายที่มีจำนวนน้อยกว่าข้าศึก <coughs> ถ้าจะว่ากันโดยกำลังแล้วก็หนึ่ง แล้วก็น้อยก็เท่ากับ1 ต่อ 4แต่ถ้าว่ากำลังข้าศึกต้องย่อยยับไป ทั้งนี้เพราะว่าอาศัยคนไทยตัดสินใจแน่นอน ว่าการรบคราวนี้ก็มีอยู่สองทาง ถ้าไม่ชนะก็หมายถึงว่าตายทั้งชาติ แต่ว่าคำว่าตายทั้งชาติก็เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ชนะเขาเขาไม่เก็บแน่ เพราะเราแพ้ไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็เรากลับมาคิดกบฏถ้าจะว่าอีกทีเขาก็หาว่ากบฏ แต่แน่แท้จริงๆเรากู้ชาติของเรา แต่ฝ่ายที่เป็นศัตรูเขาจะไม่ถือว่าเป็นการกู้ชาติจะคิดว่าเป็นการกบฏคิดทรยศต่อเขา นี่เป็นอันว่าเราก็ต้องย่อยยับหมดความเป็นคน ฉะนั้นการรบ จะมีความสำคัญอยู่ก็คือหนึ่ง การตัดสินใจแน่นอน คำว่าไม่กลัวตายจะต้องมีอยู่ในใจ ถือว่าการรบเป็นของธรรมดา เรื่องความป่วยไข้ไม่สบายการเจ็บการตายเป็นของธรรมดาของนักรบ แต่ว่าเราก็ต้องหวังผล ผลที่เราจะได้จากการรบนั่นก็คือหมายถึงว่าหนึ่ง ได้รับอิสรภาพ สองได้รับพื้นที่ แล้วก็สามคนเบื้องหลังมีความสุข แล้วก็สี่ชีวิตของเราถือว่าเราสละชีวิตของเราหนึ่งแต่ว่ารักษาประโยชน์คือความสุขของบุคคลเบื้องหลังมากกว่าเราหลายเท่า อย่างนี้จึงจะเป็นนักรบได้ ในการรบจริงๆไม่ใช่ถือว่ากำลังเป็นสำคัญ กำลังคนกำลังอาวุธ มีความสำคัญถ้าไม่มีเราก็รบไม่ได้ แต่ว่าการรบจริงๆถ้ามีทั้งกำลังคนและกำลังอาวุธแต่ถ้าว่าขาดกำลังปัญญา <coughs> ถ้าขาดกำลังปัญญาที่อย่างเดียว เรามีกำลังเท่าไหร่ก็แพ้เขาเท่านั้น เป็นอนุว่ากำลังคนก็ดีกำลังอาวุธก็ดีกำลังปัญญาก็ดีถ้าสามประการนี้ต้องประสานกัน นอกจากนั้นกำลังส่วนสำคัญก็คือกำลังเศรษฐกิจ เศรษฐกิจถ้าหากว่าชีวิตของเราจะต้องกินเวลารบไม่มีอาหารจะกินก็รบไม่ไหว กำลังที่มีความสำคัญใหญ่ก่อนจะรบนั่นก็คือกำลังแห่งความสามัคคี ที่พ่อเคยบอกบรรดาลูกรักทั้งหลายว่าคนไทยทั้งชาติ ควรจะตั้งอยู่ในสังคหวัตถุ มีศีลเสมอกันมีจาคะเสมอกันมีปัญญาเสมอกันมีศรัทธาเสมอกัน ศีลหมายความว่าต่างคนต่างรักความเป็นสุข ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีจาคะเสมอกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันสร้างความรักสร้างความเป็นปึกแผ่นไว้ มีศรัทธาเสมอกันหาความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ มีปัญญาเสมอกันก่อนจะเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน ทุกคนถ้าอยู่ร่วมกันได้แบบนี้ก็หมายถึงว่าเราทั้งชาติมีความสุข และก็ไม่มีใครสามารถจะมาทำอันตรายได้ เป็นนั้นว่าเมื่อพระเจ้าพรหมมหาราช ตีไปถึง บ้านทุ่งยั้งแล้วก็ไปตั้งบ้านชุมพลรวมคน ต่อไปก็เก็บเล็กเก็บน้อยมาพักกำลังพลได้3 วันแล้ว เห็นว่าตะแกล้วทหารรวมตัวกันดีไฟราบตามมาทัน แล้วก็มีการพักผ่อนพอสมควรต่อไปก็ขยายกำลังออกเป็นจุดเล็ก ตอนนี้ขอไม่อยู่เป็นจุดใหญ่แล้วใช้เป็นหน่วยย่อย แต่เก็บเล็กเก็บน้อยเก็บของที่หมดแรงเจอที่ไหนฆ่าที่นั่นเจอที่ไหนฟันที่นั่น ขึ้นชื่อว่าขอไม่มีความสุข ตอนนี้ต้องใช้เวลาถึง1 เดือนคือเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บตามป่าก็จะถึงเมืองกำแพงเพชร ต่อมาตามตำนานท่านได้บอกว่ามีพระอินทร์ มานิรมิตกำแพงเพชรกั้นไว้น่าเสียดายนะ ความจริงท่านเห็นว่าจะทำบาปมากเกินไป เลยให้วิษณุกรรมเทพบุตรมาทำให้ทหารทั้งหมดอ่อนกำลังใจแม้แต่พระเจ้าพรหมมหาราช คิดว่าการเก็บหาของก็ยากแค่นี้ก็พอ เป็นอันว่าขยายอาณาจักรของโยนกนครจากพะเยามาถึงกำแพงเพชรนี่ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน หลังจากนั้นก็กลับไปเชิญพระราชบิดาขึ้นเสวยราชสมบัติ ให้พี่ชายขึ้นเป็นมหาอุปราชแทนที่ตัวจะขึ้น แล้วก็ตอนนี้ไปทราบเรื่องราวทั้งหมดก็รู้กันอยู่แล้ว จบเพียงแค่นี้ ตอนนี้เรียกว่าจบโดยเรื่องแต่ยังไม่ได้จบโดยธรรม เท่าที่พ่อพูดนำมาเรื่องของพระเจ้าพรหมมหาราชมาพูดก็ดี เน้นนำมาเรื่องของพระราชาองค์เก่าๆ ตั้งแต่ พระราชบิดาของพระเจ้าอชุตราชมาพูดก็ดี แล้วก็มาพูดถึงการรบก็ดี ทั้งหมดนี้ความมุ่งหมายก็มีว่าต้องการให้ลูกรักของพ่อทุกคนรู้จักความจริง ความจริงที่เราหนีไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าสัจธรรม สัจธรรมนี่เป็นภาษาบาลี พอบอกว่าใช้สัจธรรม ปวดหัว ทนไม่ไหว ไม่เป็นเรื่อง แต่ว่าลูกรักทั้งหลายพ่อเตือนไว้เสมอ ว่าขณะที่พ่อพูดไปขอให้ลูกทุกคนตั้งใจไว้ในสมาธิคือศีลสมาธิปัญญา ฟังไปด้วยใช้ศีลสมาธิปัญญารวมตัวกันเข้าไว้ ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญาถ้ารวมอยู่ในใจจุดเดียวกันใจก็จะใสสะอาด ศีลขัดเกลาภาคพื้นให้ดี สมาธิจับอารมณ์ใจให้นิ่ง ปัญญาชำระล้างความสกปรกของจิต จิตมีอารมณ์ผ่องใส เมื่อจิตมีอารมณ์ผ่องใสกำลังใจก็เป็นทิพย์ เมื่อกำลังใจเป็นทิพย์อยากจะรู้อะไรก็รู้ได้ทันทีทันใด ที่เราเรียกกันว่าใช้ทิพยจักขุญาณ เนื้อเจจุตูปปาติญาณเจโตปริยญาณปุเพนิวาสานุสติญาณ อตีตังสญาณนาคตังทญาณปัจจุปนังทญาณยถากโมตายาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาลูกรักของพ่อได้อภิญญาเล็กด้วยกันทุกคน อภิญญาเล็กนี่เขาเรียกกันว่ามโนมยิทธิหมายถึงว่ามีฤทธิ์ทางใจ คำว่ามีฤทธิ์ทางใจหมายถึงว่าใจน่ะมีฤทธิ์ คำว่าฤทธิ์หมายถึงว่าเก่ง คือใจก็เก่งกว่าใจธรรมดา สามารถจะถอดจิตออกจากร่างไปสู่ภพต่างๆได้ นี่สำหรับมโนมยิทธิ เราจะไปเที่ยวเมืองสวรรค์ก็ได้จะไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้จะไปเที่ยวนิพพานก็ได้ จะไปเที่ยวนรกก็ได้เปรตก็ได้อสุรกายก็ได้ไปสู่แดนสัตว์เดรัจฉานก็ได้ โลกมนุษย์นี้จะไปมุมไหนก็ได้ บ้านใครก็หวงสำนักงานไหนที่เขาหวงเราไปเราเข้าไปได้ นี่ความจริงมีฤทธิ์ทางใจนี่เป็นของดี แต่ก็มีบางท่านที่ตำหนิพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าไม่น่าจะสอนหลักวิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณ เป็นได้เพียงสอนขั้นสุขวิปัสสโกอย่างเดียวก็พอ ตอนนี้พ่อพูดถ้าพ่อทิ้งโลกจะสงสัย คำว่าสุขวิปัสสโกนี่หมายความว่าจิตสะอาดปราศจากกิเลส ไม่มีความรักในเพศไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลง จิตมีอารมณ์เป็นสุขจิตมีความเยือกเย็น ไม่มีทุกข์มีอารมณ์สบายคือความเป็นพระอรหันต์ แต่สำหรับว่าเตวิโช ก็สามารถระลึกชาติได้ แล้วก็สามารถทำทิพยจักขุญาณให้ปรากฏ ชละพิญโยหมายถึงว่ามีอภิญญาหก สามารถเนรมิตอะไรต่ออะไรได้มีทิพย์มีหูเป็นทิพย์ มีทิพยจักขุญาณ แล้วก็มีเจโตปริยญาณมีปุพเพนิวาสานุสติญาณ ก็มีอิทธิฤทธิมีฤทธิ์ทางใจเป็นต้น สำหรับปฏิสัมภิทาญาณนั้นหมายถึงว่ามีความรู้พิเศษ เอากันง่ายๆสามารถจะอธิบายรู้เรื่องธรรมะทุกอย่างทรงพระไตรปิฎก คำว่าไม่รู้ไม่มี และสามารถจะรู้ภาษาของสัตว์และภาษาของคนได้โดยไม่ต้องศึกษา แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆก็คือความเป็นอรหันต์ นี่เป็นอันว่ามีบางท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่น่าจะสอนแบบนี้เสี่ยงภัยเกินไป แต่พ่อก็ขอเตือนลูก ถ้ามีใครเขาถามว่าทำไมจะต้องเรียนอภิญญาสมาบัติ ทำไมจะต้องมีทิพยจักขุญาณคือเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ ทำไมจะต้องยกจิตไปท่องเที่ยวไปสู่ภพต่างๆได้ แล้วก็เจโตจุตูปปาตญาณการรู้การสัตว์ที่หมายความรู้ว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหน แล้วก็ตายแล้วไปเกิดที่ไหนเจโตปริยญาณรู้จักวาระน้ำจิตของบุคคลทั้งหลายคนและสัตว์ ว่ามันชอบอะไรมันต้องการอะไรมันคิดดีหรือคิดชั่วและมีกิเลสตัวไหนบ้าง ปุพเพนิวาสานุสติญาณสามารถระลึกชาติต่างๆได้ ถอยหลังว่าเราเกิดมาแล้วกี่ชาติเคยเป็นอะไรมาบ้างเรารู้ได้ อตีตังสญาณรู้เหตุการณ์ในอดีตอนาคตังสญาณถอยหลังรู้เรื่องการในอนาคตที่ล่วงมาแล้ว ปัจจุบันนังสญาณรู้ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ ยถากรรมุตาญาณรู้ว่าเขามีสุขมีทุกข์แล้วเพราะผลอะไรเป็นสำคัญ ความจริงความรู้แบบนี้ ถึงแม้ว่าเรายังไม่เป็นอรหันต์แล้วก็หาได้ ถ้าใครก็ถามว่าศึกษาทำไม ก็ควรจะตอบว่าศึกษาเพื่อกันความสงสัย จะได้ไม่สงสัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมีความไม่ประมาทในชีวิต ถ้ามีคนก็ถามว่าดูอย่างพระเทวทัต เพราะอาศัยได้อภิญญาสมาบัติจึงลงอเวจีมหานรก อย่างนี้ก็ต้องย้อนถามเขาลงไปว่าคนที่ได้อภิญญาสมาบัติ ในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชีวิตอยู่ หรือว่าทรงนิพพานไปแล้วก็ตาม คนที่ได้อภิญญาสมาบัติลงนรกกี่คน หรือว่าคนที่ได้อภิญญาสมาบัติไปนิพพานเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างพระเทวทัตถ้าไม่ได้อภิญญาสมาบัติความยับยั้งก็ไม่มีจะต้องลงอเวจีตามกฎของกรรม ท่านี้พระเทวทัตลงอเวจีเพียงแค่ระยะเวลาวันหนึ่งหรือสองวันไม่ถึงหนึ่งวันก็อเวจี เพราะผลความดีที่มีความรู้ด้านอภิญญามีการยับยั้ง เหมือนกับคนตาดี เดินไปในกลุ่มน้ำเดินไปในลานแก้วที่แตกๆแล้ว ถึงแม้จะวางเท้าลงไปก็ต้องค่อยๆวางเพราะมองเห็นแก้วมองเห็นหนาม เกรงมันจะบาดเท้าเกรงจะตามเท้าจะถูกเจ็บบ้างก็เล็กน้อย ไม่เหมือนกับคนตาไม่ดี ไม่รู้ว่าที่นั่นมีอันตรายเดินสวบๆเข้าไปผลสุดทั้งแก้วทั้งหนามก็ตามมาเต็มกำลังข้อนี้ฉันใด แม้คนที่ได้ปัญญาสมาบัติวิชาสามก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่ากฎของกรรมบางอย่างจะบีบคั้นก็จะมีการยับยั้งรู้ผิดรู้ชอบ เหมือนกับคนที่รู้กฎหมายกับคนที่ไม่รู้กฎหมาย คนที่รู้กฎหมายเขาผิดกฎหมายก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเขารู้ทางออก จะรับโทษก็รับโทษไม่มาก ไม่เหมือนกับคนที่รู้กฎหมายอยากจะทำอะไรก็ทำตามชอบใจดีไม่ดีติดคุกติดตารางเล็กๆน้อยๆคิดว่าของมันเล็กน้อยแต่ที่ไหนได้ของมันใหญ่ อย่างคิดอยากจะฆ่าควายก็เกรงว่าแหมควายตัวใหญ่มันจะมีโทษมาก นี่เราฆ่าคนดีกว่าคนตัวเล็ก โทษจะน้อยกว่าควาย ถ้าไปฆ่าเข้าจริงๆฆ่าควายมีโทษนิดหน่อยฆ่าคนมีโทษมากกว่า ดีไม่ดีไอ้การฆ่าเขารู้สึกว่ามันมีโทษมากด่าซะดีกว่า แอบไปด่าพระมหากษัตริย์ก็ให้เจ๊งไปเลย ถูกลงโทษฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ไปกันใหญ่ ด่าชาวบ้านธรรมดาเสีย50 บาทเสีย100 บาท ตัวด่าพระมหากษัตริย์หรือด่าศาล คำว่าด่าศาลแต่ไม่ได้ด่าคนบนศาล ถ้าด่าชื่อคนที่นั่งอยู่บนศาลตัดสิน ออกชื่อไม่ออกศาลนี่ลำบากก็มันไม่มีโทษมาก ถ้าด่าศาลหาว่าศาลไม่ยุติธรรมศาลไม่เที่ยงตรงศาลมีอคติ ศาลคดศาลโกงอันนี้ถือว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ มีโทษหนักเป็นอันว่าคนที่มีความฉลาด มีความรู้ถึงแม้จะมีโทษก็มีการยับยั้งในการกระทำความผิด ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ไม่รู้อะไรเลย คนที่ไม่รู้อะไรเลยนี่ไม่เป็นเรื่องแล้ว ทำก็ทำลงไปเต็มอัตราศึก ไม่เน้นนึกถึงบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ไม่รู้กฎของกรรม นี่เป็นอันว่าที่พ่อให้ลูกศึกษาวิชาความรู้ประเภทนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวัง รักษาไว้ด้วยดีอย่าไปอดเขา รักษาไว้ชำระจิตใจของเราให้จิตใจของเราเป็นสุข ที่พ่อพูดมาตั้งแต่ต้นจนจบ ความจริงเรื่องมันยังไม่จบเพราะก็จบมันส่ง ทั้งนี้ก็เพราะว่าในสมัยปัจจุบัน มีคนเขากลัวสงครามกัน เกรงว่าสงครามจะเข้ามาถึงประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลัวยวน ถามว่าทำไมจึงกลัว ก็เพราะว่ายวนอเมริกาทิ้งอาวุธไว้มากแล้วก็ยวนก็มี อาวุธได้รับจากรัสเซียด้วย ในการก่อนก็รับจากจีนจีนแดงมีมากมาย รายการที่สองรัฐยวนมีลูกพี่ แต่คนประเภทนี้พ่อตำหนิลูกรัก เขายังไม่ทันจะตีก็เจ็บ เขายังไม่ทันจะฆ่าก็ตาย ทำไมจึงจะต้องกลัวความกลัวทำไมจึงต้องมีในชีวิตของพวกเราคนไทย พ่อก็อยากจึงได้นำมาเรื่องราวต่างๆของพระเจ้าพรหมมหาราช มาเล่าสู่กันฟัง ว่าสมัยที่เราแพ้สงครามเราแพ้เพราะอะไร สมัยพระเจ้าพรหมมหาราชนนท์ท่านพระเจ้าเสนอว่าสมัยพระเจ้าพังกราชที่แพ้สงคราม เรายังไม่มีคนขายชาติแต่ว่าเรามีความประมาท ประมาทเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าใครเขาจะมารบใครเขามาตีรันฟันแทงมาฆ่าเรา เราคิดว่าเราดีแต่ว่าคิดว่าแล้วก็คิดว่าเขาดีด้วย ต่างคนต่างก็นับถือพระพุทธศาสนาด้วยกันไม่น่าจะมาฆ่ามาฟันกัน แต่ว่าในที่สุดเขาก็จัดการกับเราจนได้นี่รวมความว่าถ้าเราดีเกินไป เราดีเกินไปมันก็พลาดพลั้งได้อย่างที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปมาโทมัจจุโนปทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย นี่จะถือว่าเราประมาทก็ถือได้ แต่จะถือว่าประเพณีของเราไม่รบกันมาตั้ง26รัชกาล ไม่มีสงครามภายในแล้วก็ไม่มีสงครามภายนอกนี่ก็เป็นการเป็นเหตุอันหนึ่ง ที่เป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายไม่เตรียมการสงคราม จะถือว่าประมาทก็ประมาทจะถือว่าในเมื่อเรื่องมันไม่มีจะเกณฑ์ทหารไปทำไม ที่ตรงกันข้ามกับคนจังไรคือเจ้าของดำ มันมีใจอำมหิตคิดไม่ชอบ เรียกว่าไม่ยอมปฏิบัติในด้านความดีเห็นได้ทีมันก็ซ้ำเติมมันก็ยึดอำนาจ เป็นอันว่าครั้งแรกเราพลาดเพราะเราประมาท พอมาครั้งหลังนี่เราไม่พลาดแล้ว เรามีคนน้อยกว่าเขา เราไม่มีอิสรภาพในความคิดในความอ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรทุกอย่างต้องปิดบังกันหมด แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเป็นอาวุธสำคัญก็คือหนึ่งกำลังใจ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าศรัทธาความเชื่อมีความสำคัญ นี่เชื่ออะไรกันล่ะ อันดับแรกที่เชื่อก็เชื่อว่าลูกชายของพระเจ้าพังคราชองค์ที่สอง จะเป็นพระเจ้าขี่ม้าขาวมาโก้คนไทย โหรพยากรณ์บอกว่าเด็กคนนี้เกิดมาไทยต้องอิสรภาพขอมจะพินาศโดยกำลังของเด็ก เรื่องนี้แพร่สะพัดไปคนไทยที่มีความทุกข์อยู่แล้วเหมือนกับคนที่ลอยเรืออยู่ในลำน้ำถ้าใครก็ส่งอะไรให้ก็เกาะ เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นเกาะด้วยอาการแห่งความเชื่อมั่น การรวมกำลังใจกันก็มาอยู่ที่เด็ก ความจริงตอนนั้นเพิ่งจะเข้าครรภ์ยังไม่เป็นตัว ความเชื่อมั่นเกิดขึ้นความดีใจเกิดขึ้น อารมณ์ใจก็มีความสุขการรวมตัวเกิดขึ้นคราวนี้คิดว่าเราต้องชนะละ เราต้องเป็นอิสรภาพเราจะไม่เป็นทาสของขอมต่อไปเราจะขยายอาณาเขตไปให้กว้าง เราจะมีดินแดนไกลแสนไกลเราจะมีความสุขใจคือความมีความอุดมสมบูรณ์ นี่ตัวความเชื่อในตัวแรกนี่มีความสำคัญ จุดรวมใจ อย่างประเทศเราไทยเราในปัจจุบัน จุดรวมใจก็มีอยู่3สถาบันหนึ่งพระมหากษัตริย์ 2ศาสนา3รัฐบาล แต่ว่ารัฐบาลนี่บางทีก็รัดซะกิ่วเกินไป บางทีก็บานมากเกินไป นั้นพ่ออยากจะขอร้องบรรดาลูกรักของพ่อทั้งหมด สำหรับพระศาสนาคงตัวแต่คนที่อยู่ในเครื่องแบบของพระศาสนานี่ก็มีความสำคัญ ดีไม่ดีก็เลวเกินไปเหมือนกัน ที่ชั่วก็มีที่ดีก็มาก แล้วก็ต้องเลือกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเนื้อพระพุทธศาสนา ปุญญเขตตังเป็นพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก เราก็ต้องเลือกเนื้อนาบุญเหมือนกัน จะบูชากันทั้งทีก็ต้องดูความดีไม่ใช่มองว่าบูชาทรงเดช เป็นเอามารวมความว่าพระพุทธศาสนาน่ะดี แต่ให้เลือกคนในพระพุทธศาสนา สำหรับพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9กับพระ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ กับพระเจ้าลูกเธอพระเจ้าลูกยาเธอก็รู้สึกว่าดี แต่ว่าคำว่าดีนี่ลูกรักเราก็จะต้องรู้กันว่าคนทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นพระอรหันต์ ก็ย่อมทำอะไรไม่เป็นที่ถูกใจของบุคคลบางคนบางกรณีนี่เป็นของธรรมดา เราต้องถือเหตุใหญ่เป็นสำคัญ สำหรับคณะรัฐบาลนี้ก็เช่นเดียวกันรัฐบาลไม่ใช่คนคนเดียว และก็รัฐบาลก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์ เราก็ต้องให้อภัยกันสำหรับเรื่องที่มีความไม่สำคัญอันไหนมีความสำคัญเขาทำดีแล้วก็สรรเสริญ แต่ว่ารัฐบาลจะดีหรือไม่ดีก็อยู่คนที่อีกพวกหนึ่งที่เราเรียกกันว่าผู้แทนที่พ่อพูดมาแล้ว สำหรับคนที่เข้าเป็นผู้แทนราษฎรนี่คนประเภทนี้สำคัญ ถ้าลงไม่ดีแล้วบ้านเมืองพังกันแน่ พ่ออยากจะฝันไว้เสมอ ว่าคิดว่าผู้แทนไม่ควรจะเป็นรัฐบาล ถ้าลงเป็นรัฐบาลท่าเองแล้วพูดไม่ออก เข้าไปคนเดียวไม่พอมีเพื่อนมีฝูงมีพวกมีพ้องมีพี่มีน้องทำความชั่ว คนที่ไปเป็นรัฐบาลก็ไม่อยากไม่กล้าจะทำอันตรายมาก ก็เกรงว่าความชั่วทั้งหลายเหล่านั้นมันจะสะท้อนมาถึงตัว แต่ว่าถ้าตนเองทำความชั่วเสร็จแล้วไอ้เจตนาที่จะทนุบำรุงบ้านเมืองมันก็ไม่มี นี่พ่อกลัวเท่านี้นะไอ้ที่เขาบอกว่าราษฎรผู้แทนราษฎรต้องถ้าประชาธิปไตย รัฐบาลต้องมาจากผู้แทนราษฎร พ่อคิดว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยควรไม่มีพรรคการเมือง ให้ทุกคนมีอิสระในความคิด และก็ราษฎรทุกคนมีอำนาจจะถอดถอนผู้แทนของเขาได้ ถ้าผู้แทนเขาไม่ดีเขาจะโหวตกันบอกผู้แทนคนนี้ไม่ดีเอาออกไป ไม่ใช่มารอ4 ปี 5 ปีอย่างที่ปฏิบัติกัน และรายการที่สองผู้แทนราษฎรทั้งหมดอยู่ในฐานะผู้แทนไม่ร่วมงานกับรัฐบาล รวมความว่าคอยจับผิดรัฐบาล และก็คอยสนับสนุนรัฐบาลถ้ารัฐบาลทำผิด ก็จับผิดลงโทษ ในฐานะที่มีอำนาจตามที่ตนมีอยู่ ถ้ารัฐบาลทำดีก็สนับสนุน แล้วก็หาเวลาออกมาเยี่ยมเยียนราษฎรในยามปกติเว้นจากเวลาประชุม เมื่อเว้นจากสมัยประชุมก็มาเยี่ยมบรรดาประชาชนทั้งหลายอย่างนี้จะมีความสุขดี นี่รวมความว่าที่พ่อพูดมานี้ก็เพราะอาศัยหนึ่งคนกลัวสงคราม ความจริงไม่มีอะไรน่ากลัวเมื่อจะแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ แต่ว่าก่อนจะแพ้หรือก่อนจะชนะต้องสู้กันให้เต็มที่ก่อน แล้ววันที่สุดก็ดูตัวอย่างสมัยพระเจ้าพรหมมหาราชนั่นเราไม่มีทางจะสู้เขาได้เราก็สู้ได้ เพราะอาศัยการที่รวมใจกัน ความจริงลูกรักของพ่อทั้งหมดเวลานี้ลูกรบกับสงครามสำคัญคือกิเลส สงครามภายนอกนั้นลูกมันเรื่องเล็กๆสงครามกิเลสมีความสำคัญ แต่ว่าเทปหน้านี้มันหมดเสร็จแล้วนี่เอาไว้ฟังกันหน้าใหม่ต่อไปก็แล้วกันสำหรับหน้านี้ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้